ฝันเห็นงู2ตัว หญิงชายใดที่ฝันเห็นงู2ตัวค่ะ ตามความเชื่อโบราณนะคะ บอกว่าคุณจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงค่ะ หรือว่าจะมีลาภลอยนั่นเองค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลในช่วงนี้นะคะ แล้วก็คุณก็ยังจะมีโชคจากการเดินทางด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเจอคนที่รู้ใจนะคะ แต่ว่าอายุจะมากกว่าคุณนะคะ หรือไม่นะคะ ก็จะอายุห่างจากคุณน้อยกว่านะคะ ซึ่งก็อาจจะห่างกันเยอะสักนิดนึงนะคะ และคุณก็ยังมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ไปเป็นแฟนกันในอนาคตได้ค่ะ โอ้โห ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนโสดเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดงานที่จะต้องร่วมหุ้นนะคะ ลงทุนนะคะ ก็ควรที่จะใช้ความรอบคอบนะคะ ศึกษานะคะ คนที่จะมาลงทุนกับคุณให้รอบคอบหน่อยละกันค่ะ ก็คือว่าการที่จะลงทุนนั้นคุณควรจะระมัดระวังนะคะ กับเพื่อนร่วมงานนั่นเองค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ